สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่กำลังติดตามรับชมและรับฟังรายการนานาสาระกับผู้ว่ามหาสารคามอยู่ในช่วงเวลานี้นะคะวันนี้ดิฉันนำทุกท่านมาอยู่ที่หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุขค่ะเรามากันอยู่ภายในหมู่หกบ้านหนองโกตำบลแพงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามสถานที่ที่ดิฉันนำทุกท่านเข้ามาอยู่นะคะตอนนี้เขากำลังอยู่ในบรรยากาศของการสร้างการเรียนรู้แบบรู้รักสามัคคีค่ะนี่คือฐานแรกนะคะที่เป็นศูนย์เรียนรู้ของกลุ่มชาวบ้านเวลามีคนที่เข้ามาศึกษาดูงานหรือว่าจะมาเรียนรู้ในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงเขาจะมาที่นี่ชาวบ้านก็จะแสดงศักยภาพของความเข้มแข็งให้กับคนอื่นได้รับทราบกันเราจะไปติดตามเรื่องเราจะไปของฐานเรียนรู้ทั้งสี่ฐานของการที่เป็นที่มาว่าทำไมที่หมู่หกบ้านหนองโกตำบลแพงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามถึงได้รับการคัดเลือกให้เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุขไปติดตามบรรยากาศเลยค่ะ
สำนึกรักบ้านเกิดสำนึกรักแผ่นดิน ดินที่ให้กำเนิดเราเกิดมาเป็นคนไทย นี่คือประเทศไทย ที่นี่คือแผ่นดินไทยรวมน้ำใจคือพลังแผ่นดินรวมน้ำใจคือพลังแผ่นดิน ชุมชนเข้มแข็ง ประชาชนแข็งแรง ปลอดยาเสพติด หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง
เป็นยังไงคะเราได้เห็นพลังอันเข้มแข็งของชาวบ้านในชุมชนที่หมู่หกบ้านหนองโกตำบลแพงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามเมื่อสักครู่ไปแล้วนะคะตอนนี้ก็จะเป็นการเข้าสู่บรรยากาศของการเตรียมการต้อนรับเวลาแขกไปไทยมาก็จะมีการผูกผ้าขาวม้าไหมบ่ค่ะผูกดูบ่ค่ะนี่
ผูกดูอยู่ค่ะมาจังได๋ก็ผูกยามนั้น
<laughs> อ่ะหนูก็จะให้แม่ผูกให้นะคะเนาะเสร็จแล้วอย่าลืมไปผูกทีมงานหนูด้วยนะคะแม่หาเอวเจอไหมล่ะคะแม่ <laughs> เดี๋ยวเราจะตามไปผูกทีมงานของเราที่มาด้วยในวันนี้ทุกคนเลยนะคะเชิญเลยนะคะ ยังคงอยู่ในฐานเรียนรู้ฐานที่หนึ่งของการเรียนรู้หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุขที่หมู่หกบ้านหนองโกตำบลแพงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามอยู่นะคะก่อนที่เราจะได้ไปเรียนรู้ฐานเรียนรู้อีกสามฐานสอง สาม สี่จะมารู้จักที่มาที่ไปก่อนนะคะว่าทำไมที่หมู่หกบ้านแพงของอำเภอโกสุมพิสัยถึงได้รับการคัดเลือกให้เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุขซึ่งในขณะนี้นะคะดิฉันอยู่กับท่านพัฒนาการอำเภอโกสุมพิสัยนะคะท่านหัวหน้าสิริทัศน์ตระกูลชูวงศ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะขอบพระคุณมากนะคะวันนี้ต้อนรับพวกเราเป็นอย่างดีเลยค่ะปกติแล้วเวลามีคนมาแขกมาที่นี่จะต้อนรับแบบนี้ทุกครั้งเลยใช่ไหมคะ
ครับทำงี้ตลอดสม่ำเสมอครับ โดยชุมชนเขาดำเนินการเองหมดทุกเรื่องครับคือเริ่มต้นนะฮะผมนายสิริทัศน์ตระกูลชูวงศ์พนักงานอำเภอโกสุมพิสัยเนี่ยนะครับได้เข้ามา ให้หลักเศรษฐกิจพอเพียงให้กับหมู่บ้านดำเนินการนะครับ ซึ่งการดำเนินการตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย ก็ เริ่มต้นก็คือต้องรู้จัก เรียนรู้นะครับ เรียนเรียนรู้เรื่องลดรายจ่ายเพิ่มรายได้นะครับ เรียนรู้หลักเศรษฐกิจพอเพียงสามห่วงสองเงื่อนไขนะครับนอกจากนี้เราต้องรู้จักออม รู้จักอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมและก็รู้จักเอื้ออารีต่อกันซึ่งจะทำให้เราอยู่อย่างเย็นอยู่เย็นเป็นสุข ตามที่ เราตั้งเป้าหมายว่าหมู่บ้านเราต้องเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงแบบต้นแบบให้ได้ด้วยนะครับ แต่ยังไงก็ตามทีนะฮะในการทำงานของหมู่บ้านเราเองเนี่ยต้องยึดหลักผู้นำเป็นเป็นหลักในการที่จะร่วมกันทำงานนะโดยใช้แผนชุมชน เป็นหลักในการที่จะทำให้ ร้อยเรียงความคิดให้ให้คิดเป็นนะครับทำเป็นแก้ไขปัญหาเป็นนะครับเพื่อให้เราอยู่อย่างแบบยั่งยืนนะครับโดยมีฐานเรียนรู้ต่างๆเช่น ฐานเรียนรู้ที่หนึ่งก็คือฐานเรียนรู้กลุ่มอาชีพนะครับ
ก็คือตรงที่เราอยู่นี้ใช่ไหมคะ
ตรงที่เราเรียนรู้และเป็นฐานศูนย์เรียนรู้ด้วยนะครับ
ค่ะ
ฐานที่สองเป็นฐาน เศรษฐกิจพอเพียงอาจจะมีการเลี้ยงปลาเลี้ยงกบเพาะเห็ดนะครับทำ
พืชพวกผักสวนครัว
ชาพืชผักสวนครัวอะไรต่างๆเนี่ยครับ ฐานต่อไปก็เป็นฐาน สมุนไพรนะครับสมุนไพรก็เป็นเรื่องที่เราก็ส่งเสริมให้ให้วัด ได้ช่วยเหลือในการที่จะให้ความรู้ ในการที่ใช้สมุนไพรในการ ดำรงชีวิตนะครับรักษา คุณภาพสุขภาพของเราให้เข้มแข็งยั่งยืนนะครับนอกจากนี้แล้วก็จะมีฐาน ป่าชุมชนนะครับเพื่อรักษา ภูมิอากาศให้ให้สดชื่นนะให้สะอาดนะครับเพื่อดูดสารพิษ กับให้กับชุมชนพื้นที่ครับ
ค่ะก่อนจะมีที่มาเป็นฐานเรียนรู้ทั้งสี่ฐานที่ชาวบ้านก็ได้กำหนดกันขึ้นมาเองเนี่ยการดำเนินชีวิตของชาวบ้านที่หมู่หกบ้านหนองโกโดยธรรมชาติของเขาแล้วเนี่ยยังยึดหลักตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาก่อนหรือเปล่าคะ
ครับก็ก็มีบางส่วนที่ที่ได้ยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงแต่ยังไม่ครบถ้วนนะครับเราก็มาบอกมาส่งเสริมให้เข้าใจในภาพรวมทั้งหมดเลยนะครับ ว่าเศรษฐกิจพอเพียงแล้วเนี่ยวิถีชีวิตจริงๆแล้วเนี่ยมันต้องครอบคลุมทั้งหกด้าน
ค่ะ
นะครับ คือด้านที่หนึ่งด้านลดรายจ่ายด้านที่สองเพิ่มรายได้ด้านที่สาม ยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะฮะหลักหลักที่ที่สี่ก็คือ รู้จักออมประหยัดนะครับแล้วก็อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมและสุดท้ายคือรู้จักเอื้ออารีต่อกันรู้จักรักสามัคคีแบ่งปัน
อืม
ให้อภัยต่อกันด้วยครับ
ค่ะที่มาของการที่หมู่บ้านแห่งนี้ได้เป็นหมู่บ้านที่ได้รับการคัดเลือกว่าเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุขจุดเด่นของเขาคืออะไรคะ
จุดเด่นคือ รู้เขารู้รักสามัคคีและก็รวมกลุ่มกันช่วยกันคิด ช่วยกันทำนะฮะแล้วก็ช่วยกันแก้ปัญหา โดยโดยมีแผนชุมชนเป็นหลัก โดยใช้แผนชุมชนเป็นเครื่องมือในการที่จะดำเนินการให้ไปสู่เป้าหมายวิสัยทัศน์ของหมู่บ้านเขานะครับ นะครับคือคือให้เป็นหมู่บ้านที่
มีความสามัคคีกัน
มีความสามัคคีการมี อยู่มีความอยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ
ค่ะ
นะครับอย่างนั้นนะครับ
ในฐานะที่สำนักงานพัฒนาการเอ้ยสำนักงานพัฒนาอำเภอสำนักงานพัฒนาอำเภอสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอโกสุมพิสัยเข้ามาเป็นพี่เลี้ยงเนี่ยเราได้มีการแนะแนวหรือว่าแนะนำอะไรให้กับหมู่บ้านบ้างคะ
ครับก็ก็คือการแนะนำเนี่ยคือเราต้องมาเข้ามาประชุมเขาบ่อยๆ นะเพื่อเพื่อให้ความรู้ และการมีการเรียนรู้ต่างๆนะครับโดยเฉพาะการเรียนรู้เรื่อง การรู้จักสำรวจปัญหา
ค่ะ
ปัญหาที่ที่อยู่ในบ้านเราเองเนี่ยเป็นเป็นอย่างไรนะครับมาวิเคราะห์ร่วมกัน มาช่วยกันคิดร่วมกัน มาช่วยกันแก้ปัญหาร่วมกันนะครับโดยมีใช้แผนชุมชนเป็นเครื่องมือ
อืม
นะในการที่จะ รวม แก้ปัญหากิจกรรมต่างๆให้เกิดขึ้น เพื่อไปสอดคล้องกับวิสัยทัศน์หมู่บ้านนะครับ
ค่ะ
นะ
หลักการที่เราแนะนำกับการลงมือปฏิบัติของชาวบ้านมันไปด้วยกันได้ไหมคะ
ก็ก็ มันเป็นเรื่องที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตเดิมกันอยู่แล้วเพียงเรามาเสริม
ค่ะ
ให้ให้มีระบบให้มี หลักการทำงานที่ ได้ชัดเจนขึ้น แล้วก็เดินไปสู่เป้าหมายอย่างอย่างมั่นคงและมีระเบียบระบบนะครับ
ค่ะในฐานะพี่เลี้ยงเพื่อมันให้ทำให้เกิดความยั่งยืนให้เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุขได้ตลอดเรามีข้อแนะนำอะไรฝากถึงชาวบ้านบ้างคะ
ครับคือ คือข้อแนะนำที่เราปลูกเน้นย้ำตลอดเวลาคือหลักหลักหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ แล้วก็ ยึดหลัก การคิด ร่วมกัน วางแผนร่วมกันแล้วก็แก้ปัญหาร่วมกัน
ค่ะ
เพื่อให้พึ่งตนเองได้อย่างยั่งยืนครับ
ค่ะหลักๆแล้วก็คือเรื่องของการมีส่วนร่วมนะคะค่ะขอบพระคุณท่านพัฒนาการอำเภอโกสุมพิสัยอย่างสูงนะคะค่ะเดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้อีกสามฐานเรียนรู้อย่างที่ท่านพัฒนาการอำเภอได้บอกเอาไว้นะคะเดี๋ยวเราตามไปด้วยกันเลยค่ะขอบคุณมากนะคะ มาอยู่ที่ตำบลแพงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามทั้งทีนะคะสิ่งที่ได้ชื่อว่าเป็นผลิตภัณฑ์เด่นแล้วก็เป็นโอท็อปของที่นี่ก็คือเสื่อกกบ้านแพงค่ะเหมือนอย่างหมวกที่ดิฉันสวมใส่เนี่ยนะคะก็คือเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่สามารถสร้างอาชีพและสร้างรายได้ให้กับกลุ่มชาวบ้านที่นี่ที่นี่ก็คือฐานเรียนรู้ที่สองกับเรื่องของการสร้างเศรษฐกิจพอเพียงให้เกิดขึ้นกลุ่มชาวบ้านโดยเฉพาะกลุ่มสตรีที่หมู่บ้านแห่งนี้นะคะก็มีการทอเสื่อกกแล้วก็นำเอาผลิตภัณฑ์เด่นมาดัดแปลงให้เป็นรูปร่างน่าสนใจอย่างหมวกใบนี้เดี๋ยวเราเข้าไปพูดคุยกับกลุ่มสตรีที่นี่กับเรื่องราวของการสร้างอาชีพและสร้างรายได้ในฐานเรียนรู้ที่สองเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงกันเลยดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ภายใน ส่วนหนึ่งของกลุ่มสตรีที่เป็นศูนย์เรียนรู้ในฐานที่สองก็คือฐานเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ กับกลุ่มสตรีที่มีชื่อว่ากลุ่มสตรีทอเสื่อกกหมู่หกของบ้านหนองโกตำบลแพงอำเภอโกสุมพิสัย มาอยู่กับประธานแล้วก็เหรัญยิกค่ะ ชื่อคุณโกศลทองสารไตรอันนี้เหรัญยิกใช่ไหมคะ แล้วก็อีกคนหนึ่งเป็นประธานค่ะ คุณรุณีศรีกงพลีสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ อยากให้เล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของการทอเสื่อกกของเราเนี่ยในตำบลแพงเนี่ยทุกหมู่บ้านทอกันเป็นหมดเลยไหมคะ
ค่ะ เราเป็นเครือข่ายทอหมดนะคะ
ค่ะ
คอหมดทุกสิบหกหมู่บ้านนะคะ
ค่ะ
เราก็เป็นอีกหมู่บ้านมีส่วนหนึ่งที่ที่ทอแล้วไปส่งเป็นเครือข่ายนะคะ
ค่ะ นอกจากผลิตภัณฑ์ที่เราเห็นคือเสื่อกกแล้วเนี่ยเมื่อสักครู่หนูได้หมวกใบนี้มาใบหนึ่งอันนี้ก็เป็นผลผลิตของพวกเราด้วยใช่ไหม
ค่ะมีการผลผลิตในในกลุ่มเครือข่ายนะคะ
อืม
ตัวพรุ่งนี้ก็จะเป็นการแปรรูปของแม่บ้านนะคะ
อืมค่ะ
ทำจังหวัดเขามาสอนวิชาให้นะ
ค่ะ อย่างหมู่บ้านของเราเนี่ยได้รับรางวัลให้ได้คัดเลือกเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ที่นี่ก็คือฐานเรียนรู้ฐานหนึ่งเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง เราทำอะไรกันภายในกลุ่มทอเสื่อของเราบ้างคะ
ทำทำกิจกรรมเหรอคะทำกิจกรรมก็มีการทอร่วมกันแล้วเรามาออกความรู้กันแปรรูปเป็นหมวกเป็นของใช้ ไปของชำร่วยอย่างนี้นะคะ ขายในเครือข่ายตำบลระดับตำบลด้วย แล้วกับหมู่บ้านด้วย เพื่อให้สตรีแม่บ้านที่เขาว่างงานนะคะ ช่วงหลังจากทำงานแล้วเราก็ทำกันรวมกลุ่มกันทำ
คือเราจะมาอยู่เฉพาะภายในฐานเรียนรู้แห่งนี้หรือว่าไปที่บ้านของตัวเองก็ได้
ฐานเรียนรู้ตรงนี้เป็นเป็นศูนย์กลางนะคะ ถ้ามีของถ้าเขาจะเอาประมาณสักเป็นพันผืนอย่างนี้เราก็ส่งได้นะคะทำทำร่วมกันแล้วก็ส่งไปตามกลุ่มนะคะ
ค่ะ คือหมายถึงว่าถ้าทำไม่เสร็จภายในฐานตอนคืนเอากลับไปทำที่บ้านต่อได้ค่ะ
ทำได้ค่ะ
สมาชิกในกลุ่มมีเยอะไหมคะแม่
มีแต่ตอนแรกเราเริ่มหุ้นนะคะได้ได้หกสิบหกอันหกสิบสองคนนะคะ ปัจจุบันมีสมาชิกแปดสิบสี่คนเลยนะคะ ร่วมกันค่ะ
สมาชิกแต่ละคนอันนี้คืออาชีพเสริมของเขาและอาชีพหลักของเขามีไหมคะ
อาชีพหลักเราก็มีมีนะคะ เราทำไร่ทำนาอยู่แล้วใช่ไหมอาชีพหลักนะคะ ก็เราช่วงนี้มันจะมีเป็นเวลาว่าง ถ้าเราทำนาเสร็จแล้วก็เวลาว่างประมาณสักสี่เดือนใช่ไหมคะ เราก็ร่วมความคิดกันสตรีแม่บ้านเราร่วมความคิดกันเราจะสร้างอะไรดีนะ เราก็ทำคิดทอเสือกกขึ้นมานะคะ ก็เลยเราจะมีตลาดไหมเราก็บอกว่าเรามีอยู่แล้วเอาเอาถอบเรามีใช่ไหมคะเราก็เป็นเข้าศูนย์เครือข่าย แล้วถ้าเราทำส่งแล้วเราก็จะส่งเครือข่ายให้นะ รายได้มี
แสดง แสดงว่าแต่ละคนนี้รายได้ก็ไม่ใช่น้อยเลยเนาะ
รายได้ก็เพิ่มรายได้ขึ้นประมาณสามพันกว่าต่อเดือนนะคะ
ค่ะ
สามพันขึ้นนะคะ
ค่ะเดี๋ยวต้องไปถามเหรัญยิกค่ะเหรัญยิกทำอะไรบ้างในกลุ่มนี้คะ
ก็จัดแบ่ง แบบเงินบริหารเงินนะในกลุ่มค่ะซื้อของซื้ออะไรนะอุปกรณ์ทอเสื่อกกพวกนี้ค่ะ
ร่วมกัน
เออ จัดซื้อพวก ไหลพวกอะไรนะ
วัตถุดิบ
พวกไหลวัตถุดิบอะค่ะมาใช้ในกลุ่มนะ
ปีเราจะมีการปันหุ้นกันให้กับสมาชิกที่ ที่ที่รวมกลุ่มนะคะมีการจัดสรรเป็นให้สมาชิก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คณะกรรมการแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ การร่วมกันในด้านบริหารจัดการกลุ่มนะคะ
ทีนี้พอเรามีการรวมกลุ่มกันแล้ว มันจะต้องนำผลผลิตไปจำหน่าย รายได้ตรงนี้ล่ะคะ ในฐานะที่เป็นเหรัญญิกพอจะทราบไหมคะว่าในแต่ละครั้งเนี่ยต่อปีเนี่ยผลผลิตที่เราได้มาให้กับกลุ่ม
เราเฉลี่ยต่อเดือนก่อนเดือนละ สองพัน ค่ะเดือนละ สองพัน ก็นั่นแหละสิ้นปีมาเราถึงจะรวมแบบ
สองพัน
เงินก้อนใหญ่อะเนี่ยประมาณ
ประมาณ เท่าไหร่นะสี่หมื่นกว่าสี่หมื่นห้า
สี่หมื่นกว่าบาทนะ
หมายถึงว่า สองพัน นี้ต่อคนเฉลี่ยให้สมาชิกแต่ละคนค่ะต่อเดือนค่ะแล้วก็ค่อยมาทำเป็นรายปีโอ้แสดงว่ารายได้ก็ดีพอสมควรสิคะประธาน
ก็เพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวเรา เป็นอาชีพหนึ่งนะคะเสริมร่วมกัน เราจะยึดหลักของเศรษฐกิจพอเพียงด้วยนะคะที่ที่เรามีอยู่ในหมู่บ้านใช่ไหมคะ เราก็จะเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวแล้วก็เราจะทำอาชีพปลูกทุกอย่างที่กินเราไม่ค่อยได้ซื้อกัน แล้วก็มีรายได้เข้าชุมชนเรา มีเรายึดหลักสามห่วงสองเงื่อนไขของ คนมาใช้ด้วยนะคะของกลุ่มนะ
แสดงว่ารู้เรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างถ่องแท้เลยคราวนี้หมู่บ้านเราได้รับคัดเลือกให้เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุขรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกภูมิใจนะคะภูมิใจที่เราเราไม่ใช่เวลาว่างให้มันเสียประโยชน์ไปแล้วถ้าเรารวมกลุ่มแล้วเราได้ผลตอบแทนเออเราทำไปแต่ก่อนเราไม่ใช่คิดว่าเราจะได้ที่หนึ่งอย่างนี้นะคะเราทำไปเออทำไปเถอะกลุ่มสมาชิกเราทำไปเราเราก็ทำอยู่แล้วใช่ไหมคะเราเรามีความสุขที่เราทำนะคะเราก็เลยผลตอบแทนแล้วก็เลยที่หนึ่งเราก็ภูมิใจนะคะ
ไหนๆเราก็มาพื้นที่แห่งนี้แล้วนะคะอยากจะให้ประชาสัมพันธ์ผลผลิตของหมู่บ้านตัวเองหน่อยมีคนชมมีคนฟังรายการนี้อยู่เยอะเลยจะเชิญชวนให้เขามาเลือกซื้อผลิตภัณฑ์มาเยี่ยมชมหมู่บ้านยังไงบ้างคะ
ขอเชิญชวนนะคะผู้ที่แวะไปผ่านทางของเงินบ้านหนองโกหมู่หกนะคะมีสินค้าของท็อปของตำบลแพงนะคะเราทำใส่เองเราก็มีทุกอย่างนะคะขอให้เชิญแวะเข้ามา อันนำไปใส่ได้เนาะค่ะเนาะนำไปใส่ได้ แล้วก็มีแหล่งเรียนรู้พร้อมนะคะ จะนำไปเอาขึ้นไปใส่ <laughs> ชุมชนเนาะซื้อไปแวะติดมือติดยังไปน้ำเลยค่ะ
ออกมาจากฐานเรียนรู้ที่สองนะคะซึ่งเป็นเรื่องของการสร้างกลุ่มอาชีพสร้างรายได้กับการทอเสื่อกกตอนนี้คุณสุพิชาสอนบุญลาซึ่งเป็นพัฒนากรผู้ประสานงานประจำตำบลอยู่กับดิฉันแล้วสวัสดีค่ะพี่สุคะ
สวัสดีค่ะ
อีกท่านหนึ่งล่ะคะ
ท่านรองนายก
การหารวมจิตครับ
รองนายกอบตที่นี่เนาะค่ะพี่สุคะเสร็จจากฐานที่สองเราจะไปไหนกันต่อคะเนี่ย
ไปฐานที่สามในเรื่องการฐานเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงในการเลี้ยงไก่เลี้ยงกบเลี้ยงปลานะคะแล้วก็มีพืชผักสวนครัว แล้วก็ในเรื่องของการเพาะเห็ดแล้วก็เรื่องของน้ำส้มควันไม้นะคะ
น้ำส้มควันไม้นะคะเมื่อกี้ชาวบ้านเขาทอเสื่อแล้วอันนั้นก็เป็นเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงเหมือนกัน
ค่ะ
คราวนี้เป็นเศรษฐกิจพอเพียงในเรื่องของการสร้างรายได้อีกอย่างหนึ่งเหมือนกันใช่ไหมคะ
ค่ะทั้งสร้างรายได้ทั้งลดรายจ่ายให้แล้วก็สร้างรายได้ให้กับชุมชนแล้วก็ทำให้ครอบครัวเขาเนี่ยพออยู่พอกินนะคะแล้วก็ไม่มีหนี้สินนะคะ
อยู่จากนี้อีกไกลไหมคะ
ไม่ไกลค่ะประมาณสักเอ่อห้าสิบเมตรค่ะ
ค่ะงั้นเราเดินกันต่อไปเลยค่ะ มาถึงแล้วค่ะสำหรับฐานเรียนรู้ที่ว่าด้วยเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปลูกพืชผักสวนครัวเลี้ยงกบเลี้ยงไก่แล้วก็อื่นๆอีกหลายอย่างเลยทีเดียวตามเข้าไปข้างในกันเลยค่ะ เข้ามาพักแดดกันนิดนึงนะคะหลบแดดกันมาอยู่ภายในศูนย์เรียนรู้ที่เรียกกันว่าเป็นศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงเมื่อสักครู่เราพูดถึงเรื่องของอาชีพจากการทอเสื่อกกไปแล้วเข้ามาอยู่ภายในสถานที่แห่งนี้นะคะเห็นเรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอย่างชัดเจนเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปุ๋ยหมักน้ำหมักชีวภาพแล้วก็เรื่องของน้ำส้มควันไม้แล้วก็ยังมีผลผลิตที่เกิดมาจากการเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาเลี้ยงกบที่นี่มีทุกอย่างเลยนะคะแล้วดิฉันก็อยู่กับแขกรับเชิญอีกสองท่านนะคะท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่หกของบ้านหนองโกค่ะคุณไพชิตแถมพงศ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะและอีกคนหนึ่งเป็นอาสาพัฒนาชุมชนนะคะคุณขนองตั้งจำปาสวัสดีด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะทั้งสองท่านมีส่วนร่วมอย่างมากที่ทำให้บ้านหนองโกได้รับการคัดเลือกให้เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุขผลผลิตที่เราเข้ามาอยู่ในนี้มีอะไรบ้างคะเมื่อสักครู่ที่เกริ่นไว้เนี่ยหมดหรือยัง
สำหรับผลผลิตที่อยู่ศูนย์เรียนรู้ของเรานะครับก็มี
ค่ะ
เริ่มแรกมีบ่อเลี้ยงปลานะครับปลาดุกนะครับ
เออ อ๋อเลี้ยงปลาดุกด้วย
ครับ
ค่ะ
มีเลี้ยงไก่
เลี้ยงไก่ด้วย
เลี้ยงไก่ไข่
อ๋อเห็นไข่อยู่ค่ะ
ครับไข่พื้นเมืองนะครับ
ค่ะ
มีเห็ด
โอ้มีเพาะเห็ดด้วย
ครับ
ฟาร์มเห็ด
มีน้ำส้มควนไม้มีหมุย น้ำหมักชีวภาพ
ค่ะ
นะครับมีปุ๋ยหมัก
ทั้งหมดที่ที่ท่านผู้ใหญ่บ้านพูดมาเมื่อสักครู่เนี่ยค่ะใครเป็นผู้นำมาถ่ายทอดมาสอนให้กับชาวบ้าน
มีตัวกับผมเองนะครับพร้อมด้วยผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับและอช
ทำไมถึงคิดว่าสิ่งเหล่านี้มันจะสามารถสร้างความเป็นอยู่ให้กับชาวบ้านได้อย่างพอเพียงคะ
ครับ ในทุกอย่างอยู่ที่นี่มันจะเป็นการลดรายจ่ายนะครับ ลดรายจ่าย เราไม่ต้องใช้สารเคมีนะครับ
อืม
อยู่ที่หมู่บ้านนี้มีการปลูกผักกินเอง
อืม
เราก็น้ำส้มควนไม้นี่แหละไปไล่แมลงนะครับ ทุกอย่างจะไม่ใช่สารเคมีนะครับเป็นหมู่บ้านที่
จ้ะ
กินอาหารแบบปลอดสารพิษนะครับ
เราดำเนินชีวิตแบบนี้กันมานานหรือยังคะ
นานแล้วครับ
ตั้งแต่เริ่มตั้งหมู่บ้านเลย
ครับ
แสดงว่าเป็นวิถีชีวิตดั้งเดิมที่ชาวบ้านทำกันอยู่แล้ว
ครับผม
ค่ะแล้วในส่วนของอาสาพัฒนาชุมชนล่ะคะเข้ามาเสริมเรื่องของการเรียนรู้ในฐานเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงกับผู้ใหญ่บ้านยังไงคะ
ก็ร่วมกันทุกเป็นวิทยากรประจำฐานนะครับเพราะว่าเราจะขยายผลสู่ชุมชนของเรา ชุมชนของเราก็จะมีการเรียนรู้แล้วก็ขยายผลต่อๆไปทุกครัวเรือนครับ
เราทำยังไงชาวบ้านเขาถึงเชื่อมั่นว่าการใช้ชีวิตอย่างเนี้ยจะทำให้เขาอยู่เย็นเป็นสุข
เราต้องเป็นแบบอย่างเป็นผู้นำที่ดีนะครับเวลาทำถ้าถ้าทำ ต้องทำแบบเป็นตัวอย่างแล้วก็ผลผลิตผลผลสำเร็จเราก็ประสบผลสำเร็จด้วยแล้วชาวบ้านก็จะได้มองดู ว่าบุคคลท่านนี้นะปฏิบัติเสร็จผลผลสำเร็จมี
ใช้เวลานานไหมคะกับการเรียนรู้สิ่งเหล่านี้ให้กับชาวบ้าน
เป็นเป็นภาพพจน์ที่ ที่ชัดเจนครับ
ใช้เวลานาน
นานครับประมาณสัก ปีหนึ่งได้กว่าจะเรียนรู้แล้วก็จะมาขยายผลต่อให้ชุมชนให้รับรับรับทราบ
ในด้านการบริหารจัดการค่ะผู้ใหญ่บ้านคะเรามีการบริหารจัดการมีการแบ่งหน้าที่ในการดูแลเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงให้กับชาวบ้านยังไง
ในการบริหารจัดการนะครับ ทางชุมชนของเราก็จะมีกลุ่มนะครับกลุ่มต่างๆรับผิดชอบนะครับ
โอ้ ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มปุ๋ยหมักกลุ่มเลี้ยงไก่กลุ่มทำน้ำยาล้างจานกลุ่ม
โอ้มีน้ำยาล้างจานด้วย
ครับแยกเป็นกลุ่มรับผิดชอบนะครับ
อืมค่ะ
ในหมู่บ้าน
คือแต่ละคนก็สามารถดูแลในสิ่งที่ตัวเองรับผิดชอบได้อย่างดี
สามารถนำเสนอเป็นวิทยากรได้นะครับ ไม่รู้เป็นน้ำยาล้างจานเป็นน้ำส้มควันไม้อย่างนี้
ค่ะผลผลิตเหล่านี้ที่ผู้ใหญ่บ้านกับท่านอชได้พากันดำเนินงานเนี่ยขายไหมคะหรือว่าทำใช้เอง
บางส่วนก็ขายนะครับ
คิดนานเนาะเรื่องขายเนี่ย
ส่วนใหญ่ก็ จะทำใช้ในหมู่บ้านนะครับ
อ๋อ
ต้องพิจารณาว่าไอ้ไอ้หมู่บ้านพอใช้ก่อน
อืม
ถ้าเหลือก็ขายบางส่วนแล้วก็แจก
ค่ะ
ครับ
เป็นการรณรงค์ให้ชาวบ้าน ลดรายจ่ายนะครับเพราะว่าหนึ่งละเรามีน้ำส้มควันไม้ไล่แมลงสองน้ำหมักชีวภาพเราใช้แทนปุ๋ยเคมีลดรายจ่าย ทดแทนตรงนั้น
ค่ะแล้วเสื้อผ้าที่สวมใส่นี้ก็เป็นผลผลิตจากการทอของกลุ่มด้วยไหมชุดออกงานเลยใช่ไหมคะเนี่ย
ครับผม
<laughs> อันนี้เป็นฝีมือของกลุ่มชาวบ้านที่นี่ไหม
ครับผม
อ๋อ นี่เป็นส่วนหนึ่งที่เราได้เห็นถึงผลผลิตที่เกิดขึ้นด้วยนะคะเพราะว่าไม่ได้มีแต่สิ่งต่างๆที่เขาพูดถึงนะเสื้อผ้าที่สวมใส่ก็เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เกิดเรื่องของการอยู่เย็นเป็นสุขได้คำนี้มีความหมายดีมากเลยผู้ใหญ่บ้านคิดว่าเราจะสามารถทำให้เกิดความยั่งยืนกับหมู่บ้านเราได้ยังไงเพราะว่าการเป็นเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยอาจจะเป็นการเศรษฐกิจพอเพียงที่เป็นการดำเนินชีวิตธรรมดาแต่ที่นี่อยู่เย็นเป็นสุขด้วยนะคะ
ครับผม จะทำให้หมู่บ้าน ชุมชนของเรานะครับ ปกติแล้วที่ชุมชนหนองโกก็จะมาประชุมกันแล้วมีแนวคิด
อืม
นะครับช่วยกัน
อืม
ถ้ามีปัญหานะครับถ้ามีปัญหาก็จะเอาเขาที่ประชุม
อืม ค่ะ
มีการช่วยเหลือกันนะครับ
ทุกครั้งต้องผ่านเวทีประชาคมของที่ประชุมก่อน
ครับผม
ค่ะเป็นการสร้างการมีส่วนร่วมได้ดีทีเดียวนะคะในฐานะของอชค่ะเป็นวิทยากรด้วยเมื่อสักครู่ก่อนเข้ามาก็จะเป็นเรื่องของการสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนให้รู้รักสามัคคีเรามีวิธีการพูดคุยกับชาวบ้านยังไงเพื่อความสามัคคีคะ
เพื่อความสามัคคีเราก็จะเริ่มต้นที่การ เขาเรียกอะไรล่ะ
ให้ชาวบ้านได้รู้จักชีวิตของตัวเองก่อน
ใช่ครับ แล้วก็มา
ยึดแนวเศรษฐกิจพอเพียง
ยึดแนวเศรษฐกิจพอเพียงระดมความคิดระดมความรู้
ค่ะ
แล้วก็ประชาคมหมู่บ้าน ให้ทุกคนในหมู่บ้านมีให้ความร่วมมือกันทุกคนแล้วก็จะได้เข้าใจตรงกันและในเป็นแนวทางปฏิบัติตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงร่วมกันทุกคน
งั้นก็แสดงว่าที่นี่ประสบผลสำเร็จแล้วในเรื่องของการเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงสิคะ
ครับผม
เป็นตัวอย่างแบบอย่างที่ดีให้กับชาวบ้านกลุ่มอื่นได้
ได้ครับผม
มีคนมาศึกษาดูงานกับเราบ่อยหรือยัง
มีมาหลายจังหวัดหลายอำเภอแล้วครับ
โอ้ดังแล้วนะคะที <laughs> ค่ะอ่ะ
ครับผม และหมู่หมู่บ้านข้างเคียงนะครับขยายผลต่อ
ค่ะ
สำหรับหนองโก แล้วก็ขยายในเขตตำบลหมู่บ้านข้างเคียงด้วยนะครับเพราะเป็นแบบอย่างด้วย
ค่ะ ค่ะ
จะให้ตำบลแพงเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงทุกหมู่บ้านนะครับ
โอ้โหสุดยอดจริงๆเลยนะคะนี่แค่หมู่หกนำร่องก่อนนะคะคราวนี้เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงทุกหมู่บ้านแล้วแล้วอาสาพัฒนาชุมชนอย่างเราล่ะคะสักวันหนึ่งตำแหน่งนี้เราก็ต้องมอบหมายให้กับคนอื่นต่อไปเรามีอะไรอยากจะฝากบอกอาสาคนอื่นๆไหมคะ
ก็อยากจะฝากบอกอาสาคนอื่นๆนะครับว่าการที่เปลี่ยนเป็นอาสาชุมชนเราต้องมีใจรักด้วย มีความขยันมีความรู้และเข้าใจเหตุผลมีเหตุผลในการทำงานนะครับ อีกอย่างเอาใจใส่ในการทำงานให้รุ่ล่วงโดยเรามีเป้าหมายเรามีแผนพัฒนาการตัวเองด้วย
เดินชมเรื่องของการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงในแต่ละศูนย์เรียนรู้ของฐานนี้เหนื่อยพอดีค่ะถือโอกาสนั่งพักนะคะแล้วก็มานั่งอยู่กับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนหนองโกวิทยากิจซึ่งโรงเรียนแห่งนี้แหละค่ะก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันนะคะที่จะได้เป็นส่วนของการถ่ายทอดจากแหล่งเรียนรู้ตามแนวทางบวรหรือว่าบ้านวัดโรงเรียนดิฉันอยู่กับท่านผู้อำนวยการเรืองยศพจนะนุสนสวัสดีค่ะท่านผอ.ค่ะ
สวัสดีครับผม
ค่ะวันนี้เราเข้ามาดูภายในหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงถือโอกาสนั่งพักค่ะคุยกับผอ.เลยดีกว่าค่ะโรงเรียนเข้ามามีส่วนร่วมกับหมู่บ้านในชุมชนยังไงคะ
เอาอย่างนี้ก็แล้วกันโรงเรียนเรามีสองทางนะมีส่วนร่วมสองทางคือทางหนึ่งคือ คือเราใช้โรงเรียนเป็นแหล่งเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนี่แหละ และในส่วนที่สองเราใช้ชุมชนเป็นแหล่งเรียนรู้ นะครับในส่วนของความร่วมมือนี่หนึ่ง อยากจะเน้นในเรื่องของของถ้าพูดถึงการให้ความรู้ในเรื่องของการสืบสาน การทำให้เกิดความยั่งยืน นะครับเรื่องหลักปรัชญาต่างๆเราเรียนรู้ในหลักสูตรอยู่แล้วนะครับทีนี้พอพอมาถึงจุดจุดหนึ่ง เด็กต้องได้ปฏิบัติจริงในในที่โรงเรียนด้วยและในส่วนของชุมชนเรามีอะไรที่ที่ดีๆเราก็ต้องส่งเด็กเข้ามาได้ศึกษาด้วยตนเอง นะครับแล้วก็จะมีอาจเป็นการแบ่งกลุ่มบ้างเป็นการมาครูนำมาบ้างหรือเราให้งานให้อะไรบ้างให้เขาได้ได้เรียนรู้
ค่ะและสถานที่อีกสถานที่หนึ่งนะคะที่ทำให้เกิดความเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุขของหมู่ที่หกที่บ้านหนองโกตำบลแพงนั่นก็คือวัดค่ะสถานที่แห่งนี้ก็คือวัดอัมพวนารามนอกจากจะเป็นสถานที่ที่ใช้ในการประกอบพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนาแล้วที่นี่ยังเป็นอีกหนึ่งฐานเรียนรู้ในเรื่องของพืชสมุนไพรค่ะตอนนี้ดิฉันอยู่กับท่านพระครูพิทักษ์อัมพวันซึ่งเป็นเจ้าอาวาสของวัดอัมพวนารามและท่านยังเป็นเจ้าคณะตำบลแพงเขตสองด้วยกราบนมัสการพระคุณเจ้าค่ะ
ก็เจริญพร
ค่ะ พระคุณเจ้าคะทราบมาว่าที่นี่เป็นส่วนหนึ่งของสามประสานนั่นก็คือบ้านวัดแล้วก็โรงเรียนวัดแห่งนี้เมื่อสักครู่นะคะดิฉันได้พูดถึงว่านอกจากจะใช้ในการประกอบพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนาแล้วเป็นแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงอะไรได้บ้างคะ
วัดอัมพวนารามนี่เป็นศูนย์การเรียนรู้เกี่ยวกับสมุนไพร หรือแพทย์แผนไทย เป็นศูนย์การที่ ไม่ว่าจะเป็นชุมชนชาวท้องถิ่น ภายในหมู่บ้านและชุมชนนอกสถานที่ ก็ได้มาศึกษาเรียนรู้เพื่อหา ประสบการณ์ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษาหรือจะเป็นชาวบ้านชุมชนในหมู่บ้าน เพราะว่าเป็นวัดที่ ทำติดต่อกันมาต่อเนื่องมา เพื่อจะให้ชุมชนได้ศึกษาได้เรียนรู้และได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวัน และยังหารายได้ให้แก่ชุมชนด้วย เป็นต้นว่า มีการมีงานต่างๆชุมชนชาวบ้านได้ออกมาช่วย ช่วยปลูกช่วยผลิตช่วยห่อ ช่วยจำหน่าย รายได้ก็ได้ชาวบ้านชุมชนได้ใช้ด้วย ทางบ้านได้ใช้ด้วยเพื่อเป็นทุนเพื่อจะขยายออกไปเพราะศูนย์ การศึกษาเรียนรู้ที่วัดนี้ทำต่อเนื่องมาเกือบ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีแล้วจะทำอย่างไรก็ชาวบ้านก็ให้ความร่วมมือทุกครั้ง ไม่ว่าจะไปออกนอกพื้นที่ในสถานที่แล้วพอหลวงพ่อสนใจมาตั้งแต่ เกือบ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีแล้วเริ่มเริ่มบวช สนใจเกี่ยวกับการสมุนไพร ทั้งได้ศึกษาประกอบเพิ่มเติมไปด้วย ทางหน่วยงานข้าราชการต่างๆเขาก็ให้การสนับสนุนเป็นเป็นทุนบ้างเป็นเกี่ยวกับเครื่องบดเครื่องร่อนเครื่องอัดแคปซูลบ้างโดยเฉพาะทางผู้ว่าราชการหรือทางสาธารณสุขจังหวัดเขายังให้ใบประกอบโรคศิลป์ด้วย ว่าทางองค์การมหาส่วนท้องถิ่นเขาก็ให้งบประมาณมาส่งเสริมเกี่ยวกับการติดยาการจัดยามาปลูกหาต้นไม้มาปลูกภายในหมู่วัดโดยเฉพาะยาสมุนไพรเป็นพืชที่ใช้ได้ง่ายปลูกใช้ได้เร็ว ลักษณะอย่างนี้
สมุนไพรที่นี่มีประเภทไหนบ้างคะหลวงพ่อ
มีหลายอย่างทั้งไม่เนื้อแข็งและไม่เป็นพุ่มไม่ล้มลุกหรือไม่หัวเป็นใช่หัวใช่ราก หลายสิ่งหลายอย่างเพราะว่าปลูกในวัดนี่เกือบจะ สี่สิบถึงห้าสิบ อย่าง ถ้าจะบอกชื่อก็หลายคงไม่หมดเกือบร้อยสองร้อยอย่าง
หลวงพ่อมองว่าการที่เรามีวัดเป็นสถานที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวบ้านในชุมชน แล้วยังเป็นแหล่งเรียนรู้ในตรงนี้ด้วยสิ่งที่เกิดประโยชน์ขึ้นกับชาวบ้านนะคะ หลวงพ่อมองตรงนี้ยังไงบ้างคะ
มีมีหลายหลายสิ่งหลายอย่างที่ชาวบ้านได้ อาศัย เวลาเจ็บป่วยไม่สบายไข้หรือเป็นหวัดเป็นไอก็แล้วแต่ปวดแขนปวดขาปวดหลังเวก็เข้ามาที่วัด ทางวัดก็จัดให้บางทีก็เป็นโรงทานจัดบริการให้ไปต้มฟรีบ้าง ถ้าคนเป็นหนักๆอย่างนี้เราก็มีใช้ยาหลายตัว เช่นยาต้มยาเป็นแคปซูลก็มียาเป็นลูกกลอนก็มีพอโดยมากจะนำให้ไปทานที่บ้านไม่ค่อยมารักษาที่วัด แล้วถ้าถามอาการคนป่วยชุมชนและชาวบ้านนี่แหละถ้าใครไม่สบายป่วยต้องถามอาการถ้าเป็นอาการป่วยลักษณะอย่างไรเราก็จัดยาตามที่คนป่วยแจ้งให้ทราบ
อย่างที่ได้เรียนให้ทุกท่านได้ทราบนะคะว่าสถานที่แห่งนี้ก็คือเขตอภัยทานถ้านับรวมพื้นที่ที่มีบ่อเลี้ยงปลาแล้วก็พื้นที่ที่มีการปลูกป่าภายในชุมชนกว่าสามสิบสองไร่นะคะสถานที่แห่งนี้เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างดีและที่สำคัญชาวบ้านทุกคนรักและหวงแหนกับการใช้ประโยชน์จากป่าแห่งนี้นี่แหละค่ะคือผลสำเร็จที่เกิดขึ้นกับเรื่องของหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุขที่ได้เกิดขึ้นจริงๆแล้วนะคะที่หมู่ที่หกบ้านหนองโกตำบลแพงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามแหล่งเรียนรู้ที่ท่านสามารถมาเรียนรู้ที่นี่ได้เพื่อให้เกิดความยั่งยืนสุดท้ายคือความรักความสามัคคีที่ชาวบ้านเขามีให้เกิดขึ้นค่ะวันนี้เวลาของรายการนานาสาระกับผู้ว่ามหาสารคามหมดเวลานะคะขอขอบพระคุณทุกคนทุกหมู่บ้านแห่งนี้ที่ได้ทำให้เกิดเรื่องราวดีๆภายในรายการนี้ขอบคุณสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอโกสุมพิสัยและขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและรับฟังวันนี้ดิฉันชนกพรโพธิสารผู้ดำเนินรายการสวัสดีค่ะ